อะไรนะอาตมาจำไม่ได้ละอะไรนะมีสำนักสำนักเอ่อซามูไรนะเออสำนักเขาเรียกว่าอะไรนะเคนโดหรือซามูไรที่มันใช้ใช้ดาบเนี่ยเออยูโดยูโดเออยูโดยูโดไม่ใช้ดาบเนาะอ่าสำนักยูโดสำนักนี้เนี่ย เป็นสำนักที่มีชื่อเสียง มีลูก มีลูกชายสองคน นะ เอ๊ะอาตมาชักจะลืมเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อนอ่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งนะ ชายหนุ่มนั้นชื่อ เอ่อ อะไรอะนะ ชื่ออะไรดีมีอยู่สามสี่คนอ่าน้องภูมิแล้วกันเนาะอ่าน้องภูมิเป็นชายหนุ่ม ที่เกิดมาโชคร้าย เนื่องจากประสบอุบัติเหตุรถจักรยาน รถจักรยานเนื่องจากซนเกินไปเป็นนักดนตรีกินขนมเปี๊ยะบ่อย <laughs> ก็เลยซิ่งจักรล้มลงไปแขนขาดไปข้างหนึ่ง เอาแขนอะไรแขนเสื้ออย่างนี้แขนขาดไปข้างหนึ่งเหลือแขนเดียวแต่เนื่องจาก นักยูโดภูมิอยากจะเป็นนักยูโดที่เก่งกาจ นะแม้จะมีแขนเดียวก็ตามแต่ใจก็รักการเล่นยูโดอย่างมากยูโดคือการปั้มกันนะชนะกันด้วยการอะไรชกต่อยกันนะนะ เออนักยูโดภูมิแขนเดียวก็เลยไปอ้อนวอนเจ้าสำนักสำนักหนึ่งบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ย แม้จะมีแขนเดียวก็ตามแต่อยากเป็นนักยูโดที่เก่งกาจ นะอ้อนวอนยังไงเจ้าสำนักเห็นแล้วก็บอกว่า เจ้ามีแขนเดียวนี่จะไปสู้อะไรเขาได้นะ เจ้าออกไปเถอะนะนักยูโด น้อยภูมิก็ไม่ยอมแพ้นะ <laughs> พยายามอยากเป็นนักยูโดก็เลยคุกเข่าอยู่หน้าสำนัก ยูโดตุ๊กติ้วนะ <laughs> คุกเข่าอยู่นานสามวันสามคืนไม่ยอมกินข้าวกินน้ำจนร่างกายผายผอมเหลือแต่หัว <laughs> หัวโต ก็ตัวมันผอมไงก็เลยหัวโต <laughs> นักยูโดน้อยภูมิแขนเดียวคุกเข่าอยู่หน้าสำนักยูโดตุ๊กติ้วอยู่สามวันสามคืนในที่สุด ยอดนักยูโด ชื่อว่า ป้าตุ๊กเออ <laughs> ป้าตุ๊กเป็นนักยูโดชั้นยอดเลยนะสามารถลบชนะทุกอย่าง <laughs> ลบชนะล่าสุดคือลบชนะนักยูโดสิริดีรัตนา ล้มคว่ำไปแล้ว <laughs> ก็เลยเปิดสำนักยูโดตุ๊กติ้วมีลูกศิษย์ลูกหามากมายอยู่ทั่วราชธานีเพชรอโศกนะ <laughs> ตอนนี้นักยูโดสุดท้าย อาจารย์อาจารย์ตุ๊กก็เลยต้องรับน้องภูมิเข้ามา น้องภูมิมีแขนเดียว นะก็เลยไม่รู้จะสอนอะไรเอ้าให้ไป หาบน้ำ ให้ไปล้างจาน อยู่สามปี น้องภูมิไม่ได้เรียนเลยก็ได้แต่ล้างจานเออเมื่อไหร่ครูตุ๊กจะสอนยูโดให้เนี่ยล้างจานล้างจานมาสามปีน้อง น้องบัวมาใหม่ยังได้เล่นยูโดเลยดูสินะครูตุ๊กก็เลยสอนแต่เจ้าภูมิแขนเดียวให้ล้างจานอย่างเดียวเลยสุดท้าย นะครูตุ๊กก็เลยสอนยูโดให้หนึ่งท่า นะท่านี้เนี่ยมีท่าเดียวเลยนะ ครูตุ๊กบอกว่าให้ฝึกท่านี้ให้ชำนาญท่าเดียวเลยนะ ฝึกท่านี้ ท่าอะไรดีท่าโดนตีนี่ <laughs> ท่าโดนตีนะโดนอยู่ อยู่สามปีนะก็ฝึกฝึกฝึกชื่อนี้อยู่ไอ้ท่านี้อยู่สามปี และแล้ววันหนึ่งก็มีโครงการประกวดนะ ประกวดยูโดประจำบ้านราชนะ ก็เลยให้ไปแข่งยูโด ครูตุ๊กก็เลยให้ น้องภูมิแขนเดียวฝึกท่าเดียว ขึ้นไปลงขึ้นไปแข่งด้วยปรากฏว่ารอบแรกเอาชนะ คู่แข่งจากสำนัก ยายเขียวกับป้า กับพ่อไม้ผลนั่นนะ <laughs> ชนะ นักยูโดเพลงด้วยท่าเดียวนี่แหละนะสามารถคว่ำนักยูโดเพลงได้นะรอบที่สองก็ไปเจอกับสำนักกล้วย มาจากบ้าน <laughs> บ้านบ้านแม่ <laughs> แต่ชนะอีกปรากฏว่าน้องภูมิเนี่ยแขนเดียวแต่ชนะทุกสำนักเลยนะโอ้โหแต่รอบสุดท้ายเนี่ย มาเจอกับเนี่ยคู่ต่อสู้คนสำคัญนะ คือ นะน้องบัวจากค่ายของพ่อชุม เออนักยูโดค่ายพ่อชุมนี่เก่งมากเลยนะโอ้โหล้มคว่ำมาทุกที่ละมาเจอกับน้องภูมิ น้องภูมิมีแขนเดียว ก็ต่อสู้กับนักยูโดบัวต่อสู้กันสามวันสามคืนยังไม่มีใครแพ้ชนะเลยจ้องตากันเขม็งเลยไม่ยอมขยับ ใครหัวเราะก่อนคนนั้นแพ้โอ้ปรากฏว่าในที่สุดนะน้องภูมิแขนเดียวก็ เห็นช่องโหว่แล้วนั่นไง นะน้องบัว จักกะจีน้องบัวหนึ่งทีปุ๊บน้องบัวแพ้เลยเออใช้ท่าเดียวเนี่ยชนะเลย ปรากฏว่าเออในที่สุดแล้วนักยูโดแขนเดียวภูมิก็ได้รับรางวัลเป็นถ้วยนะถ้วยอะไรดีนะถ้วยจากหลวงปู่โพธิรักษ์ <laughs> เอาไว้กินมังสวิรัติเออแล้วตอนนี้น้องภูมิก็เลยแบบ แปลกใจว่าทำไมฉันฝึกท่าเดียวไม่ได้ฝึกท่าอื่นเลยทำไมชนะด้วยนะ อาจารย์ตุ๊กก็เลยมาเฉลยว่า นะ จริงๆแล้วเนี่ย ท่าของที่น้องภูมิฝึกแขนเดียวเนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่นะ จุดอ่อนนั่นก็คือการกระชาก แขนเสื้อ กระชากแขน ข้างที่เนี่ยอีกข้างหนึ่งเนี่ย มันถึงจะชนะท่าของน้องภูมิได้ แต่ว่าน้องภูมิมองไปที่แขนตัวเองแล้ว ปรากฏว่าแขนเราไม่มี ท่านี้ก็เลยเป็นท่าที่ไม่มีจุดอ่อน อ่าเพราะว่าการจะแก้ไขท่านี้ได้ต้องกระชากแขนข้างนี้ ปรากฏว่าน้องภูมิไม่มีแขน ข้างนี้ <laughs> ก็เลยเป็นนักยูโดที่ไร้เทียมทานเพราะท่านี้ท่าเดียวไม่มีจุดอ่อนเลย เห็นไหม เออสุดท้ายน้องภูมิแห่ง <laughs> อนุบาลตุ๊กติ้วก็ได้เป็นผู้ชนะนะเพราะว่ามีแขนข้างเดียว แขนข้างเดียวนั่นก็คือการเป็นคนที่มีศีล นะเป็นคนที่ไม่ดื้อ นะก็เลยชนะเอานิทานจบแล้ว <laughs> เข้าใจไหมเนี่ยนิทานเรื่องนี้
เอาอีก
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วสามเรื่องเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
เอาอีกเอาอีก
<laughs> ชอบฟังนิทานจริงๆนะ เอาให้น้องภูมิเล่าให้แทนนะนะ
ไปขึ้นไปแล้ว
เอา
หาเรื่องนั้นดิ
หมดเวลาแล้วไปกินข้าวได้แล้ว
ข้าวไหมอ่ะ
<laughs> กินที่นี่แหละครับนะ เอาสามเรื่องแล้วเดี๋ยวหมดมุกแล้วไว้เราแล้วเล่าข่าวใหม่
เตรียมมาแค่นี้ครับ
อ้าว
กราบพระหนึ่งครั้งแล้วพร้อม
คิวสับ
แล้ว
ครับพระ
คารวะธรรมขอบคุณที่ท่านมาเล่านิทานกราบพร้อมกันใครเป็นหัวหน้า
ยูโดกับ
ใครเป็นหัวหน้าบอกให้กราบพร้อมกัน
ผมบอก
อุ้ยอย่าใช้เท้าอย่าใช้เท้ากัน
กล้วยอยู่ป่ะกล้วยบอกให้กราบ ก็ฟังออกก็ฟังใหญ่
เตรียมกราบ
นักเรียนทุกคน
กราบค่ะ กราบบอกว่า
นี่กราบเนี่ยมันไม่ใช่กราบนะต้องกราบรอเรือด้วยนะ กราบกราบนี่มันจะเป็นกราบกราบกราบเป็ดอาบน้ำในคลองอ่ะ เด็กๆไม่หิวกันเหรอเนี่ยวันนี้
ค่ะใช่
ถึงกี่โมงแล้วเนี่ย
โ
โอ้เก้าโมงกว่าแล้ว
เลยผม
เป็น
นมัสการค่ะ
อ่าคุณพี่มาแล้ว
ครับ จะกินของธรรมนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
กินไม่เป็นเหรอฮะกินผักน้ำน้ำโคมาประเคน
น้องภูครับ ทุกคนไปยกอาหารที่จะประเคนมาทางนี้
แข็งเหรอครับ
โอเคอ่ะ
เจ็ดพัน
ผมยังไม่ได้อยู่
ยกนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนกราบครั้งหนึ่งก่อนนะ อ่ะถอยไปถอยไปอีกนิดนึงถอยไปอีกนิดนึงทุกคนกราบพระก่อนจะประเคนอาหารต้องกราบพระก่อนนะคะกราบสามครั้งกราบ
ระวังหัวหัวโป๊กเลยลูก
ค่อยๆอ่ะกราบสวยๆ
หัวน้องวัวเดี๋ยวโดนหัวละ
กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช้าๆแล้วก็ยกยกขึ้นยกขึ้นโอเค
ถวายท่านลูก นี่ลูกยกทีละถ้วยครับ
อ่ะตอนนี้วางตอนนี้มาเอาอันต่อไป
ยกทีละถ้วยค่ะ ทีละถ้วย
ใจเย็นๆตั้งสติ
ย่าน้องภู
ก่อนรอก่อนต้องให้พระ
อ่ะ ใจเย็นๆลูก
อ่า
ตัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เสร็จ
ก่อนนะ
เดี๋ยวให้ก่อนเดี๋ยวให้ก่อนท่านก่อน
แล้ว นี่ไปทางนี้
ใจเย็นๆอ่ะตอนนี้
เอาเอาเอาเดี๋ยวนู่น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 
ไปรับทางนู้นลูก
นู่น
ไปรับทางนู้น
ยก
มามาเราให้
ไปรับทางนู้นไป
กูให้ด้วยกันให้อาหารก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องยกขึ้นด้วย
นู่นส่งให้ท่านที่
เออไปรับทางนู้นอ่ะโอเคโอเคใจเย็นๆ
น้องภูมิเรียบร้อยทำเป็นเล่นนะเดี๋ยว
อันนี้อะไรเอ่ยรู้ไหม
ผักซีนดองค่ะ
อ๋อเด็กๆไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จัก
น้องภูมิเรียบร้อย
ภูมิสองมือลูกสองมือต้องยกสองมือโอเค
อ่า
ระวังหัวชนนะครับ
สองมือ
ช่วยกันลูก
ยกสองมือเวลาถวายพระต้องยกอย่างนี้นะให้มันสูง
อันนี้
เดี๋ยวให้
นิดนึง
อะไรเอ่ยน้องบัว
น้องบัว
บอกว่าให้แมวรอดให้แมวรอดได้
อ้าวน้องภูมิมาลูก
ตักไหม
นี่
โอเค
มะละกอไงมะละกอผัด
แบบนี้เหรอ
นี่
ใช่
อ้าวถวายท่าน
บักฮุงผัดไง
ต้องยกสองมือ
สองมือสองมือ
สองมือ
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
ต้องให้ช้าๆลูก
ครับ
อ่าช้าๆเรียบร้อย
ช้าๆช้าๆ อันนี้ต้องเปิดฝาด้วยมีช้อนไหมคะไปเอาช้อนมาใส่ลูกไป
อ่าให้น้องภูมิ
เอาช้อนมา
เรียบร้อยลูก ต้องค่อยๆค่อยๆค่ะ
ให้
ต้องไปเอาช้อนมาพระ
ต้องมีนิสัยเรียบร้อยไม่ใช่เป็นลิงนะลูก
ช้อนช้อนสมณะแล้วกัน
เอาช้อนพระก็ได้
เอาจับ
โอเค
เฮ้ยตุ๊ผู้หญิง
อันนี้อะไรเอ่ยรู้ไหมครับ
มะพร้าว
อืมมะพร้าวอย่างเดียวเหรอมีอย่างอื่นด้วย
ข้าวเมา ข้าวเมาครบครับ
หมดหรือยังคะ
ข้าวเม่าครับใช่ไหม
มี
ภูมิ
พี่ไปตรวจดูซิมีอะไรจะถวายอีกไหมคะ
อ่าถวายท่าน
แล้วมีใครมาเอาคืนตรงนี้
ป้าไปดูซิ
อันนี้สองมือสองมือ
โมยืนขึ้นเดี๋ยวครูเล่านิทานให้ฟัง
โตก่อนค่อยถ่าย
อ่าสองมือ
ครับ
เอานี่ด้วยลูก
อันนี้รับอันนี้รับ
รับคืนได้ครับ
อ่ารับคืนอ่ะเอาสองมืออ่ะนี่น้องภูมิ
โอเคอ่ะ น้องเพลงไปยกมะละกอกับมนุษย์ไปทางนู้นโอเค
เอาถวายท่านเนอ
คืนครับ
ครับเอากราบ
ทัศรส
อ่าเอาน้องน้องโมมั่งลูกน้องโมครับอ้าว น้องโมประเคนมั่งลูกอ่ะคร
อ่าน้อง
ช้าๆนะลูกตั้งสัติตั้งสติ
บ
มันคือมันแก้วลูก
กราบ
มันแก้วครับ
น้องโมกราบด้วยครับ
น้ำโมตอนนี้ทุกคนมากราบก่อนถ้าถวายหมดแล้วให้มากราบก่อนลูก
มะละกอจากสวนไหนรู้ไหม
เอาน้องภูมิมาครับ
อ่ะทุกคนตอนนี้มากราบนะคะ
มะละกอจากสวน
ไม้ผล
ตอนนี้เราต้องกราบสาม
ไหนคะ
เดี๋ยวน้องภูมิมันเป็นลิงนะสิ
ครั้งด้วยนะเรา ถวายเสร็จแล้วอะ
อ่ะน้องเพลงมังนี้ลูก
โอเคกราบบนโต๊ะมันไม่ตกอะลูก
น้องโมครับตก
น้องเพลงนั่งลงค่ะ
ตั้งสติดีอ่ะ
น้องโมครับตกนะครับ
อ่ะพร้อมกันมาพร้อมกันสามสามครั้งอ่ะพร้อมเพื่อนก่อนให้เพื่อนก่อนมาน้อง
ไหนไหนไหนอยู่ไหนคะ
น้องบัวมากราบพระก่อนลูกถวาย
น้องวัวอยู่ไหน
โอ้
เสร็จแล้วเราต้องกราบพระครั้งหนึ่งสามครั้ง
ลูก นะเอาเอาเอาไม่เอาไม่มาแล้ว
เขาบอกไม่ตกครับ
อ่ะมาน้องบัวอ่ะกราบ
น้องบัวมาลูก
อ่ะน้องบัวกราบตรงนู้นก็ได้
อ่ะเอาเอาน้อง
โอเคอ่ะ
อ่า
ภูมิเรียบร้อยค่ะ
อ่ะกราบค่ะเดี๋ยวครู
อ่า
เรียบร้อยอ่ะสวย
กราบด้วย สามครั้งนะ
สาธุ
ค่ะ
กามาสการครับ
ระวังหล่นนะ โอ้กลับสวย
นมัสการครับ เย้
เราได้ถวายอาหารแล้วนะ เห็นไหมที่ศาลามีลุงลุงโอเล่ถวายทุกวันเลย
ลุงโอเล่
ลุงโอเล่จะต้องทำช้าๆต้องมีสติ
ลุงโอเล่
ใช่ ไปได้ไปได้อาฝาไปด้วย
มาเร็วมาเร็วมากินข้าว
ลูกอันนี้ด้วยมีข้าว ให้ท่านตักอันนั้นก่อนใจเย็นๆนะ
บัวนี่นั่งตรงนี้เอาไหม
นั่งรอ
ครับอึ๊บอันนี้คืนนะครับ
ค่อยตัก โอเคอันนี้ให้กู อ้าวบะหมี่ผัดหมี่
บัว พี่ฟางตักให้บัวหน่อยบัวตักตักอะไรอ่ะนั่งข้างวะ
เอาใครเอานี้มาใส่ดิ
นั่งเสียงคอย
มันจะหล่นใส่หัวไหม
พี่ฟางนั่งนี่ได้ไหมนั่งข้างมา กิน
รับลูกรับรับ
ถั่วใช่ไหมถั่ว
โอเคดีมาก
ถั่วที่ถวายยัง
อ่ะพี่จะกินอะไร
อ่าใครจะเอาข้าวบ้าง
อุ้ย
มีข้าวนะคะอ่าตักเลย
ขาดอะไรบ้างใครดูอาหารพระทิ้ง
ใครจะเอาข้าว
อันไหนยังไม่ได้ประเคน
สนใจไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวพระพิจารณาอาหารก่อนอย่าเพิ่งกินหยุด
หยุดกันหยุดเดี๋ยวเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินประนมมือก่อน พนมมือ
นั่งหันหน้าไปทางนู้นให้หมดเลยทุกคน
หันหน้ามาหาสมณะ
หันหน้าไปทางนู้นหมดทุกคนนั่งนิ่งๆเงียบๆ
อ่าไปเคนอาหารไอ้ <laughs> ที่ทานอาหารดังเนาะ
ค่ะ
น่าเอาละพร้อมแล้วนะ
ตั้งใจฟังนะ
ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายและฉันบิณฑบาต เนวทวายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นะมัทายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามัน นะมันทนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ นะวิภูสนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสกายสะทิติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายะ เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ วิหิงสุปรติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความเบียดเบียน พลัมมจริยานุคหายะ เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานัญจะเวทนังปฏิหังคามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งเวทนาเก่า ณวันจะเวทนังณอุปาเทสามิ และไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติ อนวัชตราจะภาสุวิหารโรจาติ อันหนึ่ง ความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จักมีแก่เรา ดังนี้
กินข้าวเคี้ยวทุกคำ เราจดจำ กินเพื่อชาติ อย่ากินอย่างเป็นทาสเหงื่อทุกหยาดของชาวนา จงกินเพื่อเป็นไทย กินด้วยใจที่รู้ค่า บรรพบุรุษสร้างสืบมา ร่วมรักษาคุณความดี ขยันงาน การสร้างสรรค์ มีสัมพันธ์ ฉันน้องพี่ สมัครสมาน สามัคคี อุทิศพลีเพื่อชาติไทย ขอขอบพระคุณ ชาวนา ที่ปลูกข้าวให้พวกเรารับประทาน และขอขอบพระคุณ พ่อครัวแม่ครัวที่ทำอาหารให้พวกเรารับประทาน ในมื้อนี้ จงอย่างสุขสำราญเบิกบานใจ ศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา
อ้าวเดี๋ยวสลบใหม่นะ อ่าสลบใหม่อีกทีนะ
คนจนพวกเราทุกคนเป็นคนจนโลกุตระศีลเด่นเป็นงานชาญวิชาสาธุ
ท่องท่องยังไม่ค่อยได้นะจำยังไม่ค่อยได้นะ
ทองคำแท้ๆใครจะเอาข้าวลูกเอาคนละช้อนพี่ภูมิมีช้อนจานหรือยัง
แม่ไม่ข้าวแล้วค่ะไม่มีเยอะหรอคะ
บ้านของบ้านของเด็ก อ๋อได้ได้ได้
ให้น้องตักเองให้น้องตักเอง
อร่อยไหมครับ
ไอ้นี่เอาไปตั้งนู่น เนี่ยเนี่ยไอ้ชลพีเนี่ยเอาไปตั้งนู้นไอ้ชลพีนู้นเอามาใส่นี้เอานี่ไปใส่
น้องนนท์อร่อยไหมครับ
อร่อยแต่มัน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไอ้นี่มา
พี่กินอร่อยไหมพี่กินกินอะไรอะครับ
นี่ลูก
นี่ของใคร
เหมือนกันเลยลูกที่เราถวายพระ
หรืออยู่ในชามอยู่แล้ว
อ่ะพี่กินเถิบหน่อย นี่เอานี่เถิบหน่อยอ่ะมานี่ลูก นี่เดี๋ยวนี่เอาหม้อนี่ตั้งนี่เออมันจะได้ตักสบาย อ่ะเอาลูกอ่ะ
สบายแล้ว
ครับโอ้ย
โอ้ แล้วเสียเจริญค่ะ
ขอซ่อมหน่อย
ไปเอาขนมนะ
ขอซ่อมหน่อย
ขนมทีหลังนะ
น้องวัวกินอะไรครับ
ก่อน
น้องวัวกินอะไร น้องวัวกิน
เส้น
กินเส้น
ขอดูหน่อย
เออ
โอ้เส้น
ได้เส้น อร่อยไหมล่ะน้องวัว
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
พี่เพลงกินอะไร
ทำไมภูมิไม่กินข้าว
พี่เพลงรอเส้นอยู่
พี่เพลงรอเส้น
เดี๋ยวนี่
อ๋อพี่เพลงรอนี้นี่ไงของพี่เพลง
ภูมิกินมาแล้ว
ครับ
ไม่มีเส้นขึ้นมา
พี่กล้วยไม่กินกล้วย
น้องอยากได้เส้นเหรอ
กล้วยอร่อยไหมครับพี่กล้วย
อยากได้เส้น
กินอย่างเดียวเลย
เอาเยอะไหม
เอานี่
ทำไมไม่มีอะไร
พอไหมแค่นี้
ซุด
จืดพอไหมลูก
ที่เหลืออร่อยค่ะ
โอเคเอาลูกชิ้นใช่ไหมมาแล้วเอาลูกชิ้น
อร่อยมาแล้ว
เอาลูกชิ้นกี่ลูก สองลูก
เราไม่ได้
โอเค
อ้าวอลอดมีอะไรมาเลี้ยงเด็กเหรอ
อลอดมาร่วมงาน
เอาหลอดกินอะไรหลอด
มาแอบดูมาแอบดู
เลยมาเลย
ข้าวเด็กหญิงพรพิมล
มาร่วมมาร่วมสังสรรค์
ห้าหลอด
สังสรรค์มังสวิรัติ
หลอดเอาอะไรดีคิดแคทหรืออะไร
โอ้โห
มาโรงมาโรงเรียนเด็กต้องกินของเด็ก
ของหวาน
เนี่ยมาโรงเรียนเด็กกินขนมเด็กนี่คิดแคท ลูกหลีทานไม่ได้หรอกลูกหลีคุมน้ำตาล
ของหวานใช่ไหมน้ำตาล
ก็ก็นี่ไงเนี่ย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 
แม่บ้าน
ของหลอดอ่ะเนี่ย
แม่บ้าน
ไม่ปฏิเสธนะทุก รีบรับเลยทุก
ก๋วยเตี๋ยวคุก
หลอดไม่ปฏิเสธ
เดี๋ยวเพิ่งเก็บ แม่มาเอาขนมกินขนม
โอ้ สนามเด็กเล่น
อยากกินขนมเฉย
เด็กๆจะมีสนามเด็กเล่นกันแล้ว ช่างกำลังปรับปรุงพื้นที่เลย
ขออนุญาตนั่งเก้าอี้นะครับเพราะว่าผมหัวเข่าไม่ค่อยดี
แล้วน้ำมันไปไหนล่ะ น้ำโค้กเหรอ
ทานข้าวกันก่อนนะเด็กนะ ไปทางทานข้าวก่อน ขนมทีหลังครับ
ไม่ เขาจะตาม
ตีเอานะกินข้าวก่อนให้อิ่มแล้วกันนะ
อ่าเราทานข้าวก่อนนะครับ
อาหาร
ทานข้าวแล้วเดี๋ยวขนมค่อยตามหลัง
อาหารไร้สาระค่อยมาทีหลัง
ไร้สาระมาทีหลังครับ เอาประโยชน์ให้แก่ร่างกายก่อนครับ
กล้วยไปใส่
อันนั้นก็ขอคิวมันไหนบ้านน้องพุทธอ๋อ เอ้ยแต่ว่าเออมันหยุดพอดีนี่